เก้าเก้าเก้ารางวัล
สวัสดีครับเอฟ
ประจำการค่ะ
ซี ได้เวลา
หมายหมายเลขศูนย์
เลิกงามยามดีแล้วนะครับ มารอลุ้นรางวัลกันนะครับ เอฟ ซี ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์
เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะ
บ้านนาเก้าห้าด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับเอฟ
จากนั้นจะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ซีเนาะ วันนี้วันไหว้วันตรุษจีนนะครับรวยๆเฮงๆปังๆนะครับ รอลุ้นกันเลยนะครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา เก้าห้า ด้วยนะครับ มาร่วมสร้างจอมปลวกไปด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆยกช่องครับวันนี้ ไปรับไปชมกันเลยครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
รอลุ้นเลขหน้านะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ เอฟ ซี เนาะ จีนนะครับปีใหม่จีนนะครับ
เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันเมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้ว
ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆรับทรัพย์นะครับผม
จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลเป็นคนยก
งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้ากันทุกคนนะครับเอฟ
เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงที่รองรับด้านหน้าและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสง
ซี
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก ห้า สอง เจ็ด ห้า
ห้าสองเจ็ดนะครับ
สองเจ็ดฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกห้าสอง
ห้าสองเจ็ดเลขหน้า เลขหน้าสามตัวครั้งที่สองนะครับ เอฟ ซี
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก สอง สี่ หนึ่ง
สองสี่หนึ่งนะครับไปแล้วนะครับสองสี่หนึ่งนะครับ
สองสี่หนึ่ง ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสองสี่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่และหลักที่หก
สามตัวท้ายครั้งที่ สาม
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง
ห้า เจ็ด แปด
ห้าเจ็ดแปด
ห้า เจ็ดแปดฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกห้าเจ็ดแปดว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ห้าเจ็ดแปด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่และหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
จะเป็นตัวไหนจะเป็นตัวไหน
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก หนึ่ง หก เก้า
หนึ่งหกเก้าหนึ่งหกเก้า
หนึ่ง หก เก้าฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
โอ้ยหนึ่งหกเก้า
เลขที่ออกห้นึ่งหกเก้า
โอ
รางวัลไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งมีเงินรางวัลวันละ สองพัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่และหลักที่หกนะคะออกรางวัลเลขท้ายสองตัวแดงคุณธาราธิภาหรือคุณโบ๊ทนะคะและหลักสิบ คุณนวพลเอี่ยมสะอาดค่ะรองอัยการจังหวัดค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มาลุ้นกันมาลุ้นกันพี่น้อง ใครจะดวงเฮงในรอบ เดือนนี้นะครับผม
รางวัลเลขท้ายสองตัว
ออกกองเชียร์เฮก่อนเลย
งวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์พุทธศักราช
ใจเย็นใจเย็น
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลขที่ออก
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ เจ็ด
เย้
ศูนย์ เจ็ด รางวัลเลขท้ายสองตัว
ศูนย์เจ็ดจริงๆด้วยนะครับ
งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
เอฟซี
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
โอ้โห อ่าศูนย์เจ็ดเหรียญ
เลขที่ออกศูนย์ เจ็ด
เรือนแม่ยาโมนะครับแล้วก็อ่า
รางวัลเลขหน้าสองตัว รางวัลเลขท้ายสามตัว
ศาลตะปูบ้านวัดหนองบงนะครับผมสามศูนย์เจ็ด
และรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ
สุดยอดมากครับ
ต่อไปจะเป็นการออกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยสุดยอดมาก
มีเงินรางวัลรางวัลละ หกล้านบาท
ปู่ให้เข้าสามงวดติดแล้วนะครับเอฟซี
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
ไม่ผิดหวังครับ สาธุสาธุสาธุปู่เมตตาช่องกานต์บ้านนาให้ลูกหลานสามงวดติดเลยปู่เอสาธุสาธุสาธุ โอ้โห
พร้อมลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักได้ตกลงในที่รางวัล
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ
มาลุ้นรางวัลใหญ่กันนะครับ เอฟ ซี เนาะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ใครเป็นผู้โชคดีนะครับ
ได้หมายเลขห้า กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินที่ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลขสามค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน เป็นผู้แทนภาคประชาชน พนักงานบริษัทเอกค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ กรรมการหมายเลขสี่ กรรมการประจำหลักร้อยนะคะ คุณนวพลเอี่ยมสะอาด รองอัยการจังหวัด จะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ดมยาดมก่อน วันนี้ไม่ได้ดมยาดมเลยวันนี้
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ และขณะนี้กรรมการออกรางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ปู่เอ้ยเมตตาลูกหลานเด้อรอบนี้
เลขที่ออก
ให้ เอฟ ซี รวยๆเฮงๆปังๆยกช่องเด้อปู่เอ้ย
สามสี่ศูนย์ห้าหกสาม สามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์ห้าหกสาม
ห้าหกสาม ฟังครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่
สามสี่ศูนย์ห้าหกสามโอ้โห
สิบหกกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
สามสี่ศูนย์ห้าหกสาม
เลขที่ออก สามสี่ศูนย์ห้าหกสาม
สามสี่ศูนย์
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
ห้าหกสามโอ้โห
เลขที่ถูกรางวัลคือ
ห้าหกสาม
สามสี่ศูนย์ห้าหกสอง สามสี่ศูนย์ห้าหกสอง และ สามสี่ศูนย์ห้าหกสี่ สามสี่ศูนย์ห้าหกสี่
อืม โอ้สาธุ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  มีคนเฮครับมีคนเฮ
สำหรับผลรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขแก่หมายเลขห้าหกสาม
อ่ะนะครับผม มีใครโชคดีบ้างนะครับเอฟ
ห้าหกสาม
ซียินดีกับผู้โชคดีในวันตรุษจีนนะครับผมรวยๆเฮงๆปังๆนะครับ
เงินรางวัลสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทค่ะ รางวัลสองสลับหลักจำนวนห้าหมายเลขนะคะได้แก่หมายเลข
รางวัลที่หนึ่งนะครับเอฟ ซี
สามห้าหก สามห้าหก
อ่าสาม
หมายเลข สามหกห้า
สามสี่ศูนย์ห้าหกสามนะครับสามสี่ศูนย์ห้าหกสามสองตัวท้ายก็
สามหกห้า หมายเลขห้าสามหก ห้าสามหก
ศูนย์เจ็ดนะครับ
หมายเลข หกสามห้า
ยินดีกับผู้ที่โชคดีในวันนี้นะครับเอฟ
หกสามห้า
ซี
และหมายเลขหกห้าสามหกห้าสาม
รวยๆเฮงๆปังๆยกช่องนะครับเดี๋ยวกานต์บ้านนาเก้าห้า จะไปสรุปแนวทางของแต่ละสำนักให้นะครับว่าสำนักไหนเข้าบ้างนะครับเอฟ
มีเงินรางวัลหกร้อยสิบเก้าบาทค่ะ รางวัลสองตรงจำนวนหนึ่งหมายเลขนะคะได้แก่หมายเลขสองเจ็ด
ซีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา เก้าห้า ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ
สองเจ็ด มีเงินรางวัล หกร้อยสิบห้าบาทค่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีคร
ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลพิ
ับ